สวัสดีค่ะ พบกับน้าอิง Channel ในช่วง DIY by น้าอิงค่ะ ในคลิปนี้น้าอิงจะมาถักดอกไม้มุ้งมิ้งน่ารักน่ารักสำหรับตกแต่งชิ้นงาน หรือจะไว้สำหรับตกแต่งเสื้อผ้า หรือจะสำหรับตกแต่งข้าวของเครื่องใช้ หรือจะถักขายสร้างรายได้ก็ดีไม่ใช่น้อยเลยนะคะ วันนี้น้าอิงลองเอาดอกไม้มุ้งมิ้งที่น้าอิงได้ถักแล้วนะคะ มาวางประดับบนกระเป๋าผักตบชวานะคะ ก็น่ารักเก๋ไก๋ไปอีกแบบเลยนะคะ ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ วันนี้น้าอิงใช้เชือกฟอกนะคะ สีชมพูอ่อนและสีชมพูเข้ม เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 และกรรไกรตัดด้ายค่ะ เราเริ่มวิธีการทำนะคะ โดยการทำห่วงนะคะ สอดด้ายเข้ามาครั้งที่1 สอดด้ายเข้ามาครั้งที่2ให้เป็นห่วงแบบนี้นะคะ และจากนั้นนะคะจะใช้เข็มโครเชต์เบอร์ 5/0 นะคะ ควักด้ายขึ้นมาค่ะ เมื่อควักขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคะ จะถักล็อก1ครั้ง เราจะนับหลักแรกนี้ว่าเป็นหลักที่1นะคะ จากนั้นจะถัก x หรือคอทอ หรือควักธรรมดาต่อไปอีก7หลัก รวมแล้วนะคะ เราจะถักทั้งหมด8หลักค่ะ ควักขึ้นมานะคะ ได้2 ปลดให้เหลือ1ค่ะ ควักขึ้นมาได้2 ปลดให้เหลือ1ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ รอบๆห่วงนะคะ จนครบ8หลักค่ะ รวมกับครั้งแรกที่เราขึ้นหลักแรกด้วยนะคะ เป็น8หลักค่ะ จากนั้นเราจะจับตรงกลางไว้และดึงรูดเชือกด้านที่สั้นนะคะ ดึงเชือกด้านที่สั้นเข้ามาให้เป็นวงแบบนี้นะคะ เมื่อได้เป็นวงแบบนี้แล้วเราจะถัก C หรือถักเลื่อนห่วงลงที่หลักแรกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแถวที่1ค่ะ ดึงควักเข้ามานะคะ ให้ผ่านเชือกทั้งสองห่วงแบบนี้ค่ะ ต่อไปแถวที่2นะคะ จะเป็นการถักลาย V นะคะ โซ่1ค่ะ จากนั้นนะคะ ถัก X ลงที่หลักแรกที่เราถักโซ่1นี้นะคะ ก็จะได้เป็นหลักที่1ได้ V เป็นหลักที่1นะคะ การถัก V นะคะ ก็คือการถัก X 2ครั้งในหลักเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ ถัก X ลง2ครั้งในหลักเดียวกัน จะเรียกว่าเป็นลาย V ค่ะ ได้2หลักแล้วนะคะ ต่อไป V นะคะ ควักปลดเหลือ1แทงควักปลดเหลือ1ค่ะ ก็จะได้3หลักแล้วค่ะ วิธีการถัก V นะคะ ก็คือเป็นการถัก X 2ครั้งในหลักเดียวกันนะคะ แทงควักขึ้นมาได้2ห่วงปลดเหลือ1ถักในหลักเดิม ทำแบบนี้นะคะ จะได้ทั้งหมด 8V ค่ะ หรือจะได้ทั้งหมด16หลักค่ะ ถัก V หรือถักคอทอหรือถักควักธรรมดา2หลักในรูเดียวนะคะ เราจะเรียกว่าถัก V ค่ะ ต่อไป V หลักที่8หลักสุดท้ายค่ะ เมื่อถักครบทั้ง8หลักแบบนี้แล้วนะคะ เราจะถัก C ลงในหลักแรกค่ะ หรือถักเลื่อนห่วงนะคะ ควักมาและดึงผ่านเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยจากนั้นเราก็ตัดเชือกเลยนะคะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเชือกเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ โดยการแทงเข็มกลับไปที่เราถักสีเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็ควักด้ายขึ้นมานะคะ ควักขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านแบบนี้เลยนะคะ เปลี่ยนไหมนะคะ จากนั้นขึ้นแถวที่3นะคะ จะทำเป็นช่วงกลีบโดยการถักโซ่5ค่ะ 1 2 3 4 5 เมื่อได้โซ่5แล้วต่อไปนะคะ จะพันหัวเข็มทั้งหมด5ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 และถักลงไปที่หลักแรกหรือหลักเดิมนะคะ หลักเดิมที่เราถักโซ่5 ถักลงไปเลยนะคะ จิ้มลงไปที่หลักเดิมเลยนะคะ จิ้มลงไปหลักเดิมค่ะ จากนั้นควักด้ายขึ้นมาแบบนี้ค่ะ และปลดทีละ2ห่วงค่ะ ดูนะคะ ช้าๆนะคะ ปลดทีละ2ห่วงดึงนะคะ ควักด้ายมานะคะ พันด้ายมาและปลดทีละ2ห่วงแบบนี้ค่ะ ปลดครั้งที่1เสร็จแล้ว ต่อไปปลดครั้งที่2 ปลดครั้งที่3 ปลดครั้งที่4 ปลดครั้งที่5นะคะ และสุดท้ายเหลือ2ห่วง ปลดครั้งที่6ค่ะ ปลดทั้งหมด6ครั้งนะคะ เราจะได้2หลักแล้วนะคะ ในรูเดียวนี้นะคะ ต่อไปนะคะ หลักถัดไปเราจะถักในหลักถัดไป ซึ่งจะถักทั้งหมด3หลักในรูเดียวค่ะ นี่นะคะ หลักถัดไปพันด้ายนะคะ ทั้งหมด5ครั้งค่ะ 3 4 5 จิ้มลงไปนะคะ ถักในหลักถัดไป ควักขึ้นมาแบบนี้ และปลดทีละ2ค่ะ 1 ปลดทีละ2ห่วงนะคะ 2 3 4 5 ช้าๆนะคะ และสุดท้ายค่ะ 6 ค่ะ จากนั้นพันด้ายนะคะ อีก5ครั้งนะคะ และถักลงไปในหลักเดิมค่ะ เราจะถักในหลักเดิมนี้นะคะ ทั้งหมด3หลักค่ะ ปลดครั้งที่5และปลดครั้งที่6ค่ะ ต่อไปทำเหมือนเดิมนะคะ พันด้ายทั้งหมด5ครั้ง ถักลงไปในหลักเดิม ควักขึ้นมา ปลดทีละ2ค่ะ 1 2 3 4 5 และครั้งที่6ค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะถักในหลักถัดไปนะคะ อีก2หลักค่ะ ถักหลักถัดไปหลักนี้นะคะ โดยการพันเข็มนะคะ ทั้งหมด5ครั้ง แทงหรือถักลงในหลักถัดไปค่ะ ปลดทีละ2 1 2 3 4 5 และ6ค่ะ ต่อไปหลักสุดท้ายนะคะ จะถักโซ่5ค่ะ ถักโซ่ทั้งหมด5โซ่และถักลงในหลักเดิมค่ะ ถักลงในหลักเดิมนี้นะคะ และดึงผ่านนะคะ เป็นการถัก C ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับ1กลีบค่ะ1กลีบนะคะ จะใช้ทั้งหมด3หลัก หลักที่1จะถัก2หลักใน1รู หลักที่2ถัก3หลักใน1รู และหลักที่3นะคะ จะถัก2หลักใน1รูค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบแบบนี้ค่ะ2หลัก3หลักแล้วก็2หลักนะคะ ต่อไปกลีบถัดไปนะคะ เราจะถัก X ในหลักถัดไปค่ะ แทงนะคะในหลักถัดไปจิ้มลงไปควักขึ้นมา และดึงลอดผ่านแบบนี้นับเป็นหลักที่1จากนั้นถักโซ่ขึ้นไปอีก4โซ่ นะคะ รวมเป็น5นะคะ3 4นะคะ5ทำเหมือนเดิมค่ะ พันเข็มทั้งหมด5ครั้ง และถักลงในหลักเดิมค่ะ ถักลงในหลักเดิมนะคะ แล้วก็ควักด้ายขึ้นมาปลดทีละ2ค่ะ1 2 3 4 5 6ค่ะ จากนั้นถักหลักถัดไปโดยการพันเข็มทั้งหมด5ครั้ง ถักหลักถัดไปค่ะ ควักขึ้นมาปลดทีละ2ค่ะ ในหลักนี้นะคะ หลักที่2ของกลีบนี้นะคะ จะถักทั้งหมด3หลักค่ะ โดยการพันเข็ม5ครั้ง ถักลงหลักเดิม และปลดทีละ2ห่วงค่ะ 1 2 3 4 5 6 พันเข็ม5ครั้งนะคะ ต่อไปนะคะ พันเข็ม5ครั้ง ถักลงในหลักเดิมนะคะ เป็น3หลักแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปถักในหลักถัดไปนะคะ หลักถัดไปนี้ถักทั้งหมด2หลักค่ะ โดยการพันเข็ม5ครั้ง ถักในหลักถัดไป ควักขึ้นมาปลดทีละ2ค่ะ 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปหลักสุดท้ายนะคะ ถักลงหลักเดิม โดยการถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ค่ะ เมื่อถักโซ่ได้5โซ่แล้วนะคะ ถัก C นะคะ ลงหลักเดิมค่ะ ดึงผ่านแบบนี้เลยค่ะ ก็ได้เป็นกลีบที่2แล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่3 ถัก X ลงในหลักถัดไปค่ะ แทงลงควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ถัก1ครั้งนับเป็น1นะคะ ถักต่อขึ้นไปอีก4โซ่รวมเป็นทั้งหมด5โซ่นะคะ จากนั้นเราก็ถัก พันเข็ม5ครั้งและถักลงหลักเดิมค่ะ จากนั้นปลด2นะคะ ปลดทีละ2ทั้งหมด6ครั้งค่ะ ก็จะได้ทั้งหมด2หลักนะคะ ในรูเดียวค่ะ ต่อไปเราถักหลักถัดไปเหมือนเดิมนะคะ โดยการพันเข็ม5ครั้งนะคะ ถักลงในหลักถัดไปปลดทีละ2ค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ถักแบบนี้นะคะ ในหลักนี้นะคะ ถัก3หลักนะคะ ในรูเดียวนะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ อีก1ครั้งค่ะ พันเข็ม5ครั้ง 1 2 3 4 5 ถักลงในหลักเดิม ปลดทีละ2ค่ะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปค่ะ หลักสุดท้ายของกลีบนี้แล้วนะคะ หลักสุดท้ายจะถักทั้งหมด2หลักในรูเดียวนะคะ พันเข็ม5ครั้งค่ะ แทงหรือว่าจิ้มลง ควักขึ้นมา ปลดทีละ2นะคะ ปลดทีละ2จำนวน6ครั้งค่ะ จากนั้นนะคะก็ถักโซ่5โซ่ค่ะ 1 2 3 4 5 และถักลงที่หลักเดิมค่ะ ควักขึ้นมาลอดผ่านแบบนี้เลยค่ะ ใน1ดอกเราจะถักแบบนี้นะคะ ทั้งหมด5กลีบตอนนี้ได้3กลีบแล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่4นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ถัก x ในหลักถัดไปนะคะ แล้วก็ถักขึ้นไปอีก4โซ่รวมกับ x แรกก็เป็น5โซ่นะคะ แล้วก็ควัก ได้นะคะ พันเข็มทั้งหมด5ครั้งควักขึ้นมานะคะ แล้วก็ปลดทีละ2ปลดทีละ2หลักแบบนี้นะคะ ปลดทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ ทั้งหมด6ครั้ง ต่อไปก็พันเข็มและถักในหลักถัดไปนะคะ ถักในหลักถัดไปปลดทีละ2ค่ะ 1 2 3 4 5 และ6ค่ะ และถักต่ออีก3หลักนะคะ3หลักในรูเดียวค่ะ ควักขึ้นมาปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2ปลดครั้งที่3ปลดครั้งที่4ปลดครั้งที่5และปลดครั้งที่6ค่ะ ต่อไปก็พันเข็มเหมือนเดิมค่ะ5ครั้งนะคะ ถักลงในหลักเดิม ควักขึ้นมาปลดครั้งที่1ปลดครั้งที่2ปลดครั้งที่3ครั้งที่4ครั้งที่5และครั้งที่6ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะถัก ลงไปในหลักถัดไปค่ะ โดยการพันเข็มเหมือนเดิมค่ะ5ครั้ง พันเข็ม5ครั้งนะคะ ถักในหลักถัดไปค่ะ ควักขึ้นมาปลดทีละ2ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ปลดช้าๆนะคะ สุดท้ายและถักโซ่ทั้งหมด5โซ่ลงรูเดิมนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบที่4แล้วค่ะ ถักลงรูเดิมหรือหลักเดิมนะคะ ควักผ่านแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปกลีบที่5ทำเหมือนเดิมค่ะ ถัก x ค่ะ 1 2 3 4 5 และจากนั้นก็พันเข็ม5ครั้งทำเหมือนเดิมเลยนะคะ หากมีส่วนไหนหรือในช่วงไหนที่น้าอิงพูดเร็วเกินไปอธิบายไม่เข้าใจนะคะ เพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์ถามได้นะคะ ที่ใต้คลิปนี้นะคะน้าอิงก็จะพยายามหาคำตอบมาตอบให้นะคะ เราสามารถนำดอกไม้ที่เราถักเสร็จแล้วหรือ ประดิษฐ์เสร็จแล้วนะคะ มาตกแต่งชิ้นงานอื่นๆได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะคะ จะเป็นกระเป๋าผ้าหรือจะเป็นกระเป๋าสานหรือจะเป็นเสื้อนะคะ รวมไปถึงสามารถต่อยอดนำไปต่อดอก แล้วก็ถักเป็นข้าวของเครื่องใช้อื่นๆได้ด้วยค่ะ น้าอิงถักจากเชือกฟอกนะคะ ซึ่งเชือกฟอกก็จะมีคุณสมบัติของเขาก็คือจะมีความคงทน แล้วก็มีความแข็งความเหนียวนะคะ ใช้งานได้ทนทานค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะสำหรับกลีบที่ 5 นะคะ ควักขึ้นมานะคะ ปลดทีละ2ค่ะ 1 2 3 4 5 และสุดท้าย 6 ค่ะ ต่อไปในหลักสุดท้ายค่ะ พันเข็มทั้งหมด 5 ครั้งค่ะ 1 2 3 4 5 ถักลงหลักสุดท้ายเลยค่ะ แทงควักขึ้นมา ปลดทีละ2นะคะ 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ ต่อไปถัก โซ่ทั้งหมด 5 โซ่นะคะ ทีนี้ รอบนี้นะคะ เราจะถักจบลงที่ หลักถัดไปนะคะ ก็คือหลักที่1เลยนะคะ เราจะไม่ลงหลักเดิมหลักนี้ แต่เราจะถักหลักถัดไปหลักนี้นะคะ หลักที่เหลือ1หลักตรงนี้นะคะ ถัก C เลยค่ะ ถัก C นะคะ ดึงด้ายนะคะ ดึงเชือกหรือด้ายผ่านมาแบบนี้ และถักปิดจบเลยค่ะ ตัดด้ายแล้วก็เก็บปลายด้ายให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับดอกไม้มุ้งมิ้งสำหรับติดชิ้นงานของน้าอิงนะคะ เราก็มาจัดกลีบให้เรียบร้อยนะคะ ให้สวยงามนะคะ น้าอิงหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆทุกคนนะคะน้าอิงก็ขอกำลังใจนะคะ ฝากกดติดตามช่องน้าอิง Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้น้าอิงทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ